แรงจัง
เดี๋ยวนี้ก็กำลัง
มาแล้ว
ทดสอบเสียงนะครับเนาะทดสอบเสียงนะครับ
มิดโลมาแล้ว
ครับ
ชื่อ
อาจารย์ขนอ
ชื่อ
กำลังทดสอบเสียง
ชื่อ ชื่อ ทดสอบ1 2 3 4ยังอีก ให้คัดกันยังให้หมูจบเลย
โอ้ขึ้นสูงครับ <laughs>
เช็คเช็คเช็คชื่อชื่อ
นี่ครับผม
เช็คทดสอบ1 2 3 4
ก็คือ
5 6 7 8 9 0เช็ค1 2 3 4 5 1 1 1 1
ไทย มาฮอด ครับ นะครับเนาะ
1 1 1
ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ
โลโลเช็ค1 2 3 4 5ทดสอบ1 2 3 4เช็ค 2 2 1 1 1 1 2 3 4ทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ1 2 3 4เช็ค 2
ตอนนี้ อาจารย์นักดนตรีก็กำลัง เก็บของขึ้นตั้งนะครับ กำลังสิเก็บของขึ้นตั้ง นะครับเนาะ เพราะว่าเวทีเพิ่นก็กำลังสิ สมบูรณ์แบบนะครับกำลังสิแล้วนะครับ
เช็คทดสอบ
อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็สิได้ไปติดตั้งของก็สิ
เช็คทดสอบ1 2 3 4 5โลชื่อ 2 3 4 5ทดสอบ1
เช็คซาวด์นะครับ เช็คซาวด์
2 3 4 ชื่อ
นะครับเนาะ ด้านหลังเวทีนี่ก็
ฮัลโหล เช็ค
กำลัง
3 4
แต่งตัวนะครับ
5
ว่าจะเป็นนักร้องแดนเซอร์นะครับกำลัง แต่งตัวกันนะครับเนาะ
เช็ค2 3 4 5 6 7 8เช็คเช็คโล2 3 4 5
ทีมงานอาจารย์นักดนตรีก็กำลังครับกำลังที่ เตรียมของนะครับ ก็
ชื่อ
จัดฉาก
เช็คทดสอบ1 2ชื่อชื่อ ชื่อเช็ค
โอ้
เช็คเช็ค
กินข้าวยังทินกร
two เช็คทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ
กินแล้วบ่ กินอยู่ไสเนาะ
กินอยู่นี่เด้
อ๋อ
ตามสั่งอยู่นี่
เออ
จัดไปเช็คเช็คทดสอบหนึ่ง
มาฮอดแต่เว้นมื้อใด
ฮอด บ่ายสองบ่ายสาม
เช็คเช็คทดสอบ1 2 3 4 5
บ่ายสาม
แล้วก็ไปหาห้องอาบน้ำ
two two
บ่
เช็คเช็คทดสอบหนึ่ง
ผมพากันได้อาบน้ำตั้งเมื่อคืนนี่เนาะ
ทดสอบ 2 3 4
บ่
ออกมาเลยดิ
two
โอ้
ออกมาเลยกันเอารถผมไปจอด
เช็ค 1 2 3 4
อยู่บ้านแล้วก็เตลิดมาพี่
two
อืม
ลวงเขาพี่เลย
<coughs> นี่เที่ยวที่ออกได้พุ่นละเกือบตีห้า <laughs> มันหลายคนเนาะ
เออแม่นแม่น
ว่านี่กันเข้าเซเว่นเนี่ยเที่ยวบาดนี้ ชั่วโมงนะชั่วโมงยังบ่ทันได้ออก มันหลายคน
two two 2 3 4เช็ค two
อาจารย์นักดนตรีก็กำลังครับกำลัง
เช็ค two 2 3 4เช็ค
ของนะครับ เอา
two เช็คเช็คทดสอบ two
อุ้ย อันนี้หยังคืองามแท้แหลมๆมา
เฮ้ย
นั่น
บ่ฮู้เด้
ว่าวัดว่านี่ก็บ่แม่น ฮะ วะ มันแม่นหยังวะโบสถ์ อิสลามก็บ่แม่น
เช็คทดสอบ two
ที่ครับ
เช็คทดสอบ1 2 3 4 5 two เช็คเช็ค two two เช็คเช็คทดสอบ เช็ค two two 1 2 3 4 5 two two
อ้าว ต้องปูผ้าซะก่อนบ่นี่
ครับปูหาครับ
โอ้
กันมื่น
เช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
บ่ เฮาบ่ได้ตอกตะปูลงบ่
เช็ค
บ่ครับบ่คือ
เช็ค1 2 3 4 สวัสดีบอสด้วยนะครับเช็คเช็ค1 2 3 4
บ่ แต่เก่าตอกตะปูเนาะ แป้นมุนเบิดว่า <laughs> ครับ อาจารย์อยู่ครับ อืม นะครับเนาะ
ครับมื้อนี้มาสาย
เออ
ก่อนเนาะตะปูจีมรถ
<laughs>
ตอกจนว่ายางมุนเบิดดิ
ครับ อาจารย์นักดนตรีก็กำลังสิตั้งกลองตั้งหยังนะครับ อาจารย์ นิวมือกลองนะครับ เพราะว่ามันจะ เฮ็ดยากกว่าหมู่มันหลายหลายอย่างเนาะครับเนาะ นี่มีมือกีตาร์ก็กำลังตั้งกลองซอยครับ <laughs> เออ เฮ็ดผู้เดียวก็มันก็บ่แล้วง่ายคือว่านะครับก็ มีมือกีตาร์มันก็ได้มาซอย นะครับซอยตั้งกลองซอยกันนะครับ เพราะว่า เขาก็สิได้ฟ้าว เช็ก sound เนาะครับเนาะเพราะว่าประมาณ2 ทุ่ม2 ทุ่มนี่ก็ ทุ่มกว่าหรือ2 ทุ่มนี่ก็เริ่มนะครับเริ่มทำการแสดงแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ
เช็คเช็ค
นี่ครับ
เสียไปก่อนเช็คเช็ค เช็ค1 2 3 4เช็ค two.
อืม เปลี่ยนหน้าใหม่บ่
บ่ครับ เอาตัวนั้นใส่ไว้ในนี่ก็เลย
อ๋อ
เรามีรถบ่พอ
เออ
ประหยัดพื้นที่ครับ
เออ
สายมันมีสายมาก
อาจารย์หนุ่มก็ได้เช็คไมค์ เช็ค sound ไมค์เรียบร้อยนะครับเนาะ อาจารย์หนุ่มแล้วก็ยัง ดนตรีแต่ละล็อกละล็อกนะครับแต่ละชิ้นส่วนก็ต้องได้ ตัดไปนี่เช็คอีกเนาะครับเนาะ จั่งสิปล่อยเสียงออกได้วันนี้ ครับ <coughs> ครับเดี๋ยวนี้ก็กำลังสิเปิดเสียงลองเบิ่งนะครับเสียงเพลงลองเบิ่ง ว่ามัน สมบูรณ์บ่นะครับ บรรยากาศตอนแลงนะครับเนาะตอนค่ำๆ นะครับ
มันกลายเป็นเชื่อมด้วยมันบ่เข้าเน็ต
เพลงในเครื่องมี เอากล่องมาจอดเลย
ยามาจอใส่ดังเดี๋ยวผม
เออ <laughs> เออ
แลนหนีนี่
เออ อยู่ในนี้ก็บ่มีเพลงบ่
อ๋อ
เอดี
บ่
เปิดละกัน
ครับเดี๋ยวนี้ก็ได้เลิกทำการแสดงแล้วเนาะครับเนาะ เพราะเวลาเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่ให้เรียกให้นะครับ เพิ่นมาเพิ่นก็เลยมาสั่ง นะครับมันก็6 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ นะครับอาจารย์นักดนตรีก็ กำลังสิเก็บ ของนะครับ กำลังสิเก็บของเนาะครับเนาะ นะครับ หลังจากทำการแสดงผมก็ได้ตื่นมา กำลังสิมา <laughs> ถ่ายทำจักเพลงคิดว่านะมา บ่ทันเลยครับบ่ทันเลย เพิ่นก็ได้เลิกก่อนนะครับเพิ่นได้เลิกก่อน ครับ ทีมงานเฮาอาจารย์นักดนตรี เพิ่นก็ได้เก็บของนะครับ ผู้จัดการยุ้ยครับ <laughs> ลงเวทีหลังหมู่ครับ <laughs> เพิ่นก็ค่า FC อยู่นะครับผู้จัดการนะครับเนาะ ก็เลยได้ลงเวทีหลังหมู่นะครับ <laughs> นะครับ อาจารย์ข้างนอกกำลังเก็บของ กำลังเก็บของนะครับเนาะ
ม่วนไป
ดู อาจารย์ดิว มือกลองนะครับ ครับ
ได้ลำใจไหม มันเบาเลย เขียนว่าให้แน่หลวงพี่เขียนว่า
ตีรถกลับเลยบ่อาจารย์ตอน
บ่ครับ
โอ้
น้องๆเขาสินอนปานอนซะก่อน
อ๋อพักซะก่อน
เขามีแห้งก่อนพอมันเมื่อย
แม่นแม่นแม่น
ผมก็มื้อคืนก็บ่ได้นอนนอนข้าวเดียวนอนชั่วโมงหนึงก็
เมื่อคืนบ่
ครับกลับมาเรื่อย
อ๋อ พักซะก่อนก็ดีแล้ว
อันตราย
แม่นแม่นอยู่
นอนซะก่อน
เออ
นอนก่อน
ครับ
เออ
ทางอาจารย์
เอาเป่าบัดดังบัดบอดตัว เนี่ยบ่มีลม
<laughs> เออ
บ่มีหยังในลมเบิด
เออ
ข้างหลังว่าเป่าบัดดังบัดบออยู่นี่
เออ
ไอ้ในเตยล่าว่าซั่นเนาะ
อาจารย์ตอดครับ เป็น
ยกเกียร์
หัวหน้าทีมงาน
บอกมันมา
อาจารย์นักดนตรีเจ้าของวงสตางค์นะครับ อาจารย์ตอดเขานะครับเนาะ ผมก็ตื่นขึ้นมาท่านก้อนเดียวครับ กำลังสิยกโป้งให้ มือแสกครับ จบก่อนครับ <laughs> ตั้งอยู่โอ้ย
ล่มเบิด ล่มเบิด
กำลังสิยกโป้งให้
ล่มเบิดครับพี่น้องเอ้ย
จบก่อนมาสัน
ร่วมสิมวน
<laughs> บ่มสิมัว
กำลังเตยล่านะ
ตื่นมันก็ตื่นขึ้นมา
เตยล่ายังอีกอยู่แค่10กว่าก่อนพอ
บ่อ๋อ
ก็สิพอดีเวลานะ
กันปกติวันเนาะ
ครับก็สิลงตีหนึ่งนะพ่อ
เอ อ นี่ก็
คือว่าเราเจ้าหน้าที่เพิ่นให้ซ้ำนี้ครับจังเฮ็ดจังไดล่ะเนาะ
ครับ มันก็ยังดีอยู่เพิ่นให้ทำการแสดงครับ
ครับ
ก็บ่ว่าเนาะครับเนาะ เพิ่นให้ทำการแสดงส่ำเวลาส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับ
ตอนนี้เก็บสแตนซอยพ่อกับลูกพ่อเมีย
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดี นะครับ บางหม่องก็ยังทำการแสดงบ่ทันได้นะครับ หลายแต่หม่องยังทำการแสดงบ่ทันได้ เนี่ยครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่นำนะครับบ่เป็นหยังนะครับเนาะ ไปเบิ่งข้างล่างเนาะครับเนาะ ข้างล่าง นี่ครับคือบรรยากาศด้านหลังเวทีหลัง ไลฟ์สดนะครับ หลังแสดงสด นะครับคือว่าด้านหลังเวทีนะครับ นี่ครับ ทาง นี่ก็ ได้ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังนะครับ หรือว่าด้านหลังเวทีเนาะครับเนาะ นี่ครับบ่ว่าจะเป็น ทีมนักร้องแดนเซอร์นะครับ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนี่ นักร้องยังบ่ทันได้คล้องเลยครับบัดนี้อันนั่งอันนี้ก็ว่า ชุดของเต้ยลาว่าซั่น ก็ยังบ่ทันได้ซ้ำครับเพราะว่าก็ได้หยุดก่อนนะครับเนาะเบิดเวลาก่อนนะครับธรรมดาก็อีกประมาณจัก10เพลงนี่แหละครับ เต้ยลาเราเนาะครับยกสุดท้ายนะครับ นี่ครับบรรยากาศหลัง การ แสดงสดนะครับด้านหลังเวทีนะครับ